สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม 9 Kings สงคราม 9 กษัตริย์ วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ เราก็เลยกลับมาจัดกันหน่อย กษัตริย์ใหม่มา 2 องค์นะครับ ได้แก่กษัตริย์พเนจรมังกร กษัตริย์กาลเวลา และก็ระบบ perk ใหม่ รวมถึงการใส่ perk แบบใหม่ก็มาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะเป็นพเนจรก่อนครับ เพราะว่ามาในธีมของกษัตริย์ข่านมองโก ซึ่งน่าสนใจมากๆ และนี่คือหน้าตา perk ใหม่ perk ขาวคือ perk เป็นกลางทั่วไปครับยังคงอยู่ปกติเหมือนเดิม ส่วน perk เขียวเนี่ยเป็น perk ของกษัตริย์โดยเฉพาะนะครับ เงื่อนไขในการได้มาเล่นให้กษัตริย์ level up จึงสามารถปลดล็อก perk ใหม่มาใช้งานได้ แล้วก็เรื่องของ perk แบบสีชมพูนะครับ ซึ่ง perk นี้เป็น perk เพิ่มความสามารถนะครับอาทิเช่น เพิ่มช่องซ้ายขวา 2 ช่อง เพิ่มความสามารถช่องล่างช่องบนบวก 1 เพิ่มความสามารถช่องซ้ายบวก 1 perk คลั่งชาติทำให้ perk เฉพาะฝ่ายรอบข้างมีความสามารถบวก 1 perk เนรเทศทำให้กษัตริย์ที่ไม่ชอบออกใน turn ต่อไปได้ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะบิวแบบไหนครับ จะให้ป้อมเก่ง ทหารราบเก่ง บ้านหลักเก่ง หรือ buff เก่งก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องไต่ตองนะ แต่ถ้าว่าสิ่งสำคัญเลยคือ หากกษัตริย์เวลน้อย ตัวเลือกในการบิวก็น้อยไปเช่นกันนะครับ แล้วในวันนี้ผมตั้งใจว่าเราจะมาสู้กับกษัตริย์พเนจรกันครับ ความยากที่ผมใช้ลุยคือความยาก King 3ครับ อยู่ในขอบเขตของเขาว่าสามารถรับมือได้ ถ้าจะเอาสมดุลหน่อยควรจะเป็นความยากของ King 1เพราะว่าวันที่ 19 ที่ผ่านมามีการปรับ balance ใหม่กับ King 1ครับ commu ต่างชาติบอกว่า King 1เนี่ยมันยากเกินไป รับมือไม่ค่อยไหวไม่ค่อยแฟร์นะครับ ก็เลยปรับใหม่มา แต่ถ้าว่าผมเนี่ยขอเพิ่มความท้าทายหน่อยละกันนะครับ King 3ดีกว่า let's go คอนเซปต์ของราชา Nomad เนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับข่านเจงกิสคานจริงๆนะต้องคอยอพยพต่อเนื่องเพื่อรับ buff ครับแล้วก็นี่คือบ้านหลักเราบ้านหลักเป็น Warlord ครับต้องเคลื่อนที่ต่อเนื่องกันเอง แล้วก็มีม็อบด้วย ซึ่ง perk ทหารเริ่มต้นทำงานแล้วครับม็อบ2กองเลยม็อบจะเก่งได้อีกถ้ามีทหารเคียงข้างแบบนี้ มันจะคอยเหมือนดึงดูดคนอพยพเข้ามานะครับ ยิ่งคนเยอะเราก็ยิ่งมีปริมาณเยอะขึ้นด้วยครับผม damage ใส่มาครับและลอกแรกเริ่มแล้วและลอกแรกจบไวมากครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย น่าจะเอาม็อบต่อเอาม็อบมาดัก Warlord ทางฝั่งช่องขวาบนนะครับ เพื่อให้ Warlord เนี่ยมันเคลื่อนที่เพียงแค่หน้าหลังเพียงพอแล้วไม่งั้นจะสเปซสปาเกินไปไง แล้วก็ทำให้ 3 กองรอบข้างเนี่ยได้รับ buff อย่างทั่วถึงด้วยครับ ม็อบทั้ง 3 กองเลย ได้การอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้ Sacrifice มาครับ เดี๋ยว turn หน้าเราก็ต้องลง Trapper เพื่อให้ Trapper เนี่ยสละตนเอง แล้วก็แลกมากับ level up 4 ช่องรวดเลยครับ Sacrifice รอบตัว <laughs> อะไรวะเนี่ย เริ่มมานี่คือดวงดีมากเลยนะ Nomad Rebellion รับมือไม่ไหวพ่ายแพ้ต่อเราไปครับนี่เลย อพยพมาแล้วเลือดเพิ่ม damage เพิ่มใส่กับตัว Warlord โดยเฉพาะเลยครับ Spy ไหมล่ะ Spy เนี่ยจั่วการ์ดของ Kingdom เพิ่มได้อีกต่างหากครับแบบเต็มหน้าตักเลย แต่ข้อเสียคือร่างการ์ด King อื่นออกจากหน้าตักทั้งหมดจึงไม่สามารถใช้งานได้ใส่ดาบแทน buff ไปครับ แล้วก็ม็อบเวล2สักหนึ่งกองแล้วกันนะ ต่อไป Raptor ปะล่ะ โดดใส่แนวหลังก็เก่งเหมือนกัน แต่จะเก่งยากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้อัพ perk มาไง แล้วก็ตัว Force เนี่ยเหมือนกันครับ เราตีเร็วขึ้นศัตรูขึ้นที่ช้าตีช้า เราไม่ได้ build perk มาให้เก่งอ่ะขายเงิน reroll ดีกว่าครับผม อ่ะแคมป์ซึ่งแคมป์เนี่ยจะส่งผลก็ต่อเมื่อมีเขตว่าง เราเขตว่างไม่มีครับ งั้นก็น่าจะต้องขายเอาเงิน reroll ดีกว่านะครับผม เรามี reroll ฟรี3ครั้งก็จริงอ่ะแต่ก็ไม่ได้มีมากพอที่จะเอาไปรีร้านค้ารีการ์ดใหม่รี decree มันก็ต้องมีเงินสักหน่อยหนึ่งครับเพื่อประดับเอาไว้เพื่อฉุกเฉินไงเผื่อจำเป็นด้วยอัปเกรดมาครับ wild card ซึ่ง wild card ผมจะเอาไปอัปเกรดม็อบสักหน่อยไหมล่ะเวล2นะครับเราเขียนนี่เอ้ยตัวตึงเลย King of Blood ครับมันคล้ายๆเรานะ stat up เหมือนกันแต่ stat up ต้องมีตัว Ultra ก่อนใช่ไหม <laughs> นี่ศัตรูคู่ปรับเลยของเราเลยครับฉกาจมากแต่ก็ตามนั้นต้นเกมอยู่ครับเราเลยสบายๆเลย Sacrifice กลับมาหาเราอีกหนึ่งครั้งแล้วสละ Trapper เพื่อแลก4ช่องให้ level up ทั้งหมดเลย Zenith double damage ครับน่าจะไม่ได้ใช้วะก็ต้องปล่อยซึมไปลาก่อน Trapper ขอบคุณที่วางกับดักให้ครับถ้าคุณผู้ชมถามว่าม็อบผมเนี่ยมันสู้ไงเนี่ยจะไปฟาดฟันใช้ดาบฟันหรือเปล่าเพราะเห็นมี perk ดาบโล่มาจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นการโยนหินใส่ <laughs> เน้นหิน ระดมปล่อยหินไปครับชนะแล้วในครั้งนี้โอ้มังกรก็น่าสนนะอพยพก็น่าเอาครับแต่ผมว่าอพยพก่อนดีกว่าแต่เพื่อที่จะให้มังกรรับ buff อย่างเต็มที่ turn นี้ลงมังกรก่อนละกันนะและ turn หน้าค่อยๆอพยพนะครับ ไม่งั้นจะพลาดไงมังกรมาแค่รอบเดียวครับมันปล่อยฟืดเลยถ้าจะให้เก่งขึ้นก็ต้องใส่ perk มาแต่ผมไม่ได้มี perk มังกรเลยไง <laughs> ไม่ได้ใส่เสริมมาก็อาจจะเก่งยากหน่อยนะครับแต่กันนั้นก็อาจจะแผงฤทธิ์ได้ นี่ยังเป็นมังกรเด็กอยู่ครับ <laughs> มังกรเด็กเฉยอู้ reroll มาเอ้ยไม่ดิเอาเป็นสุสานแล้วกันครับเก็บไว้สละหรือไม่ก็ขายทิ้งไปนั่นเองกษัตริย์อยากแก้มสงครามเพิ่มเหรอราชาเวทมนต์ปะล่ะมันมีการสมองอยู่อะเราสามารถใช้สมองแลกกับอะไรบางอย่างได้อย่างนี้ เอาละครับงั้นอพยพเลย recruit คนเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเลือดเพิ่มขึ้นครับมังกรก็เก่งขึ้นด้วย โอ้แต่เหมือนว่าไฟเป็นไฟจากไม้ขีดอยู่ครับเลยทำ damage เพียงแค่156 damage เองอะซึ่งม็อบยังคงเป็น no one ในการสร้างความเสียหายอยู่เพราะว่ากองตรงกลางเนี่ย 3,001 แล้วอะ 3,900 เกือบ 4,000 เลยเนี่ยกองตรงกลางครับอันนี้เราน่าจะเอาแก๊งลูกกระจอกไว้ฟาร์มไม่ได้มีที่วางครับงั้น soldier มารอเพิ่มปริมาณครับอพยพกลับไปได้ stat 20% เนี่ยจากมังกรเท่าไหร่ turn เนี้ย144 damage เองครับ แล้วมันพ่นแค่แบบลายตรงอะเส้นเดียวอะไม่ได้มีการบินโฉบเฉี่ยวไม่ใช่นะครับเส้นตรงแบบตรงหน้าเลย เพราะว่ากบฏไม่สามารถชนะได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับโอ้อพยพแล้วกันนะและนี่ม็อบไหม ยังก่อนดีกว่าเพราะว่า reroll ไหมล่ะโอ้โห ไม่น่าเลยน่าจะไม่เอาอะไรนะครับก็ผ่านๆไปรอ reroll ไว้เก็บไว้ใน decree ดีกว่า decree ใกล้มาแล้วครับอีกเพียงแค่5 ปี decree จะมาใหม่ อุ้ย King of Spell ถ้าไม่ได้มี Warlord คอย buff stat ให้กับพวกม็อบเนี่ยก็หายไวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า147ตัวเหลือเพียงแค่91ตัวแล้วอ่ะ <laughs> ตึงนี่หว่าหมอนี่ เราจบงานมาช้ามากเลยครับ 11 ปีแล้ว Offering มาแลกเปลี่ยน ผมจะแลกเอลเพราะเอลเนี่ยไม่ได้ใช้งานแล้วครับ ลาก่อนเอลโอ้ ผมพร้อมจ่าย 30 ทองเพื่อแลก stat ที่เพิ่มขึ้นให้กับพวกม็อบ 3 กองครับ เพราะเห็นแล้วว่า King of Spell เนี่ยเอาเรื่องเราต้องเก่งให้ได้เท่าเขาอะครับ มังกร โอ้โห รอบนี้มังกร 539 damage แล้วอะจากหลักร้อยธรรมดาครับ ขึ้น 5 เลยไง King of Nothing Paladin เฮ้ย ไอ้บ้านี่ กองทัพผมหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับ ก่อครึ่งตายหมดแล้วเพราะฝีมือไอ้เจ้า Soldier กับ Archer ข้างหลังนี่ไง แต่ว่าปีนี้เสาแห่งการเพิ่มพื้นที่จะงอกขึ้นมาครับ มา งอกขึ้นมาซะ และ perk ที่จัดมา perk แห่งการอพยพก็จะทะลักออกมา <laughs> 4 ใบ ซึ่งก็เดี๋ยวจะแม่ทัพ Warlord Warlord ต่อไป และ Warlord ต่อไปครับ สุดท้าย Soldier ลง recruit เพิ่ม เมื่อกี้ตัว buff stat ให้กับรังมังกรเนี่ยเพิ่มกระจุกระจายมาก 1,376 แล้วมังกรเราครับ 1,376 เห็นผลช้า <laughs> กว่าจะเก่งได้นี่มันนานมากเนี่ย ดีนะไม่เอามังกรตั้งแต่ต้นเกม ถ้ามังกรลงต้นเกมเดี๋ยวผมว่า โอ้โห น่าจะหายนะนะฮะ ดีเลือกม็อบก่อนครับ Offering ลาก่อน Soldier ขอบคุณที่รับใช้ชาติครับ แม้จะเป็นแค่ปีเดียวก็ตามแต่ Earthwork กับซอสเหรอ ซอสมังกรก็น่าลงนะ แต่ Warlord ก่อนดีกว่าครับ เพราะที่จะให้ stat มัน buff โหดขึ้นนั่นเอง Soldier ต่อไปครับ สุดท้ายแล้ว Soldier ที่ดองมา นี่ไง Soldier ไหมล่ะ เต็มเลยข้างหน้าเนี่ย 2,029 แล้วมังกร ถ้า10,000นี่จะดีใจมากเลยนะเนี่ย แล้วม็อบเราอยู่เป็นกองเลยครับ ก็ buff stat จาก Warlord ก็พุ่งสิ ปุ้มหนึ่ง <laughs> ทั้งหมู่คณะเลยครับ 14 ปีแล้วครับ Archer จัดไป Decree supply ต่อไหมล่ะ น่าเอานะ แต่ ไม่ดีกว่า ขอเป็นอย่างอื่นบ้างละกันครับ มันจะซ้ำซากไปหน่อยนะแบบนี้ อันนี้เหรอ ไม่ดีกว่า โอ้ Settlement เพิ่ม buff ได้ครับ แล้วก็ Overwork เนี่ยทำให้ Warlord กับมังกรเก่งขึ้นนะ แต่ไม่เอาอะ <laughs> Cryo Flame มังกรจะบินเพิ่มหนึ่งรอบ และไฟมังกรจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหรือน้ำเงินนะฮะ จะร้อนแรงมาก Archer มา ประกอบฉากหน่อยครับ รอ sacrifice นั่นเอง มังกร <laughs> ตะโกนดังๆวี่ 4,334 damage สำหรับมังกรครับ แล้วปีหน้า Blessing ทำงานที่โซนของมังกรน่ะดูว่ามังกรจะ damage เพิ่มขนาดไหนครับ แต่ในปีนี้โอ้โหจาก 252 ตัวของเรานะ เหลือเพียงแค่ 58 ตัว จัดว่าเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของผมก็ได้นะไอเวทมนต์เนี่ยภาวนาว่าอย่าให้เป็นบอสละกันครับ เพราะอาจจะไม่ไหวก็ได้ไง 100 damage ลังมังกรครับ Blessing และ Offering ไปที่ Soldier ลาก่อนครับ โคลนรังมังกรไหมล่ะ อัปเกรดเพิ่ม เอ้ยไม่ผมว่า ข้างหน้าดีกว่า เราจะมี 2 ตัวครับ มังกร 2 ตัวเลย เพิ่มปริมาณหน่อยไหมล่ะ ที่ Warlord ครับ เอาละ2ตัว 1 รอบ 2 รอบ <laughs> โอ้โห 3,800 เองครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะเก่งยากจริง แต่ก็ดูหน้าเกรงขามขึ้นเยอะเลยครับ ชนะมาแล้ว16 ปีแล้วครับงั้นซอสไปต่อที่ Warlord ครับผมเดี๋ยวจะไปให้ Warlord มันเก่งขึ้นหน่อยอู้แล้วปีนี้ ราชาสายลุงมาครับ Rainbow Army นี่ไง Rainbow Army เห็นมาตั้งแต่อัปเดตช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับซึ่งมีการ์ดใหม่ของเขาเพียบเลยเหมือนกันด้วยนะหน้าตาแปลกประหลาดครับ ผมน่าจะเอาเป็น Temple ละกันนะครับเป็นการสุ่ม stat 10% ให้กับ random ช่องแต่ช่องผมน้อยเนี่ยงั้นก็ Archer ผมขอ Earthwork หน่อยละกันครับขยายพื้นที่ป้าบก็ให้ขึ้นที่ไวขึ้น 10% ครับให้กับม็อบนะ มังกร อุ้ย คือ ลังซ้าย 8,300 ลังกลาง 3,100 King of Blood เนี่ยไอพวกตัว demon เนี่ยตัวดีเลยครับ แข็งด้วยตีแรงด้วยดิแต่กันนั้นเราก็บ่อยยั่นเพราะมี buff stat จาก Warlord เว้ยได้อยู่18 ปีครับ Sacrifice มา Archer recruit หน่อยสิจะว่าไปเดี๋ยวลังมังกรเนี่ยผมคิดว่า3ลังไหมล่ะซ้ายกลางขวาเงี้ยแล้วก็รอ Sacrifice Raptor นะครับเพื่ออัปเกรดมังกรทั้ง3เลยนั่นเอง <laughs> อาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้ที่จะพยายามบิวมังกรนะครับหรืออาจจะหายนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันต้องลองดู สักทางหนึ่งจะได้ไม่จำเจกับการใช้ม็อบนะครับเพราะม็อบเองก็เยอะแล้วอ่ะม็อบมามังกรมา ยอมเสียเงินเพื่อ reroll เลยนะเนี่ย เอาละครับทว่าอพยพ มังกรเราจะได้อิ่มหนำสำราญกับการรับ buff ของการอพยพไปครับลังมังกรลงก่อนต่อเนื่องและท่าน Warlord จงอพยพซะ สุดท้ายโอ้มังกรครับไปดู damage เพิ่มขนาดไหน 21,000เลยมังกร <laughs> นี่แค่ลังมังกรเวล1นะครับถ้าเป็นเวล2เวล3เนี่ยมันจะเป็นขนาดไหนวะเนี่ยเพราะเผลอขึ้นหลักแสนได้ไม่ยากเอาจริง ก่อนหน้าเราพูดว่ามังกรเราเป็นวัยเด็กใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คงต้องเปลี่ยนคำพูดว่ามังกรวัยหนุ่มเลยฮะเริ่มที่จะปีกล้าขาแข็งขึ้นมาครับ Sacrifice Raptor นั่นแหละวัยหนุ่มของจริงเวล2มังกรฟึ่ม 20,000 25,000เพราะว่ารอบ2เนี่ยมันไม่ค่อยโดนใครแล้วไงรอบ2มันเหลือน้อยแล้วครับ <laughs> แต่จบไปมากเป็นไงจาก King of Blood ตึงๆเจอมังกรเข้าไปครับไฟมันร้อนแรง Sacrifice ต่อโอ้ดีคีมา ตีคีเลือดเพิ่มก็น่าสนเหมือนกันนะ Critical Double ก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะไม่อยากได้อันเนี้ย เงินผมไม่เหลือในการที่จะ reroll แล้ววะหมดแล้วครับ รีไม่ได้ อาจจะต้องเอาเป็นอันกลางแล้วกันครับเพราะว่าทหารทั้งหมดที่มีเนี่ยมันจะตีแรงเท่ากองที่ตีแรงสูงสุดครับไม่ค่อยอยากได้แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ the best สุดในตอนนี้แล้วนะฮะเอาละเตรียม sacrifice ใน turn ต่อไปครับลาก่อน Soldier Soldier นี่เกิดมาเพื่อเสียสละนะครับผม <laughs> อะไรอะไรก็ Soldier อย่างเดียวเลยครับ แต่ก็นะ เราเจอกับ King of Nothing บ่อยก็แบบนี้แหละครับ ขอบคุณที่มาให้อัปเกรดละกันนะ 21 ปีแล้วครับ อีกเพียงแค่ไม่กี่ปีบอสใหญ่จะปรากฏตัวในไม่ช้านี้เองนะ อัปเกรดมาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าปณิธานเดิมคือ Sacrifice ลาก่อน Soldier ลังมังกรเวล3ดู damage นะ วุ้มหนึ่ง 34,200โอ้โหไอ้ข้างหลังนี่แทบจะหายหมดอะจริง ละลายเลยนะ แต่ถ้ามันจะเจ๋งจริงก็ต้องแบบว่าชุดเดียวพึ่มหายไปให้หมดเลยครับ ซอสมา แม่ทัพต่อไปครับ สันติกับใครดีอะ Nothing แล้วกันครับ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้การ์ดจากเขาแล้วนะ ส่วนใหญ่จะพึ่งจาก King of Blood ซะมากกว่าครับ แต่ก็การ์ดเหลืองั้น Temple เราจะอัปเกรดให้เขาเป็นขั้นต่อไปครับ เตรียมพร้อมสู้ศึกกับ King of Blood ได้ อิมโดนเฟืบหนึ่งนี่หายเกลี้ยงเลยครับเมื่อกี้นี้ไวมากอะและสงครามนี้ ก็ จบลงครับเหลือศูนย์ตัวเลือดโซ่เลยงานนี้ Sacrifice ต้องเลือกหยิบมาก่อนครับ เพราะว่าสำคัญจริงๆเนี่ยอย่างอื่นมันไม่ค่อยจำเป็นต่อเรานะฮะเราไม่ได้เอา buff พิเศษเพิ่มนะครับ เอาละ Swordsman ที่ Warlord นั่นคู่ปรับเรามาแล้วเจอไฟเพลิงผลาญหน่อยโอ้ยข้างหลังหายเกลี้ยงเลย ทั้งโจ ไหวไหมเนี่ยเรา ได้อยู่นะ ไอ้กรวกนี่มันชอบทำให้เราตกใจคุณผู้ชมตัวเลขผมจาก 411 ตัวเนี่ยเหลือเพียงแค่100กว่าตัว รู้อะไรดีทีนี้อาจจะเอาเป็น Static ต่อก็ได้ครับสายฟ้าช็อตต่อเมื่อมันสิ้นชีพมันเอง Patronage มาอ้าวเวรกรรม <laughs> มือมันเคย การที่ทำให้ base เราเป็นเวล3ทันทีเลยครับ แต่ผมเป็นหลอดขั้น3แล้วมันเลยไม่จำเป็นนะ งั้นก็รอขายครับ <laughs> คือปกติเวลาเห็นการใส่ลุงเนี่ยมันต้องรีบคว้าไว้ก่อนไง แต่นี่มันก็ไม่จำเป็นแล้วนะช่างมันแล้วกันครับปลายเกมมาด้วยนะ จะพลาดไหมเนี่ยเราอาจจะเสียโอกาสบางสิ่งบางอย่างไปแต่ก็นะกันนั้นเรายังชนะอยู่นะครับในศึกนี้ 316 ตนต่อ 411 คนครับ Easy ที่ทำให้เรากังวลกว่าไม่ใช่พวก King of Blood หรอกครับ เป็นพวกไอราชาเวทมนต์ซะมากกว่าเนี่ย เอาละ Vampirism เราจะอัปเกรดให้กับตัว Warlord ไปครับ นี่ไงล่ะปัญหาของแท้เลยไฟมังกร เฮ้ย เอ้า สวยเลยครับ โอ้โหทำไมเวทมันแรงเกิน ไม่ไหวครับ Warlord เจอเก็บ คือ Nomad หายเกลี้ยงตามด้วย Warlord เนี่ย ตายหมดเลย มังกรเรา3ตัวสร้างความเสียหายรวมกันกว่าเป็นแสนๆแล้วแต่ยังไม่สามารถรับมือกับไอ้พวกนี้ได้อะ เวทมันแรงขึ้นมากเลยครับ อันนี้น่าจะเอาเป็น Raptor เราจะเอา Raptor มาเพิ่มปริมาณตรงกลางหน่อยครับ recruit เพิ่มหน่อยนะ และแล้วนี่แหละ ของดีเรามาแล้ว เราจะสู้ได้เพราะมีสิ่งนี้แหละครับผม ถ้าอพยพเพิ่มในรอบนี้เนี่ยสู้ไม่ได้ก็แปลว่าไม่ต้องหวังสู้บอสเลยครับ ไม่มีทางเลยนะ สู้ไม่ได้ครับ และยิ่งถ้าบอสเป็นตัว King of Spell เนี่ยหายนะแน่ๆนะก็ภาวนาให้เป็น King of Blood แล้วกัน เพราะว่าน่าจะ เราไหวเราได้เปรียบด้วยครับ พอแป๊บเดียวอิมก็ตายหมดแล้ว อิมบางมาก ไอ้พวก King of Spell มันมี Warlock หรือ Wizard อะไรเงี้ยคอย buff อยู่ข้างหลังอ่ะมันเลยเก่งขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะสละ Raptor เพื่อทำให้มังกรเรามีความสามารถในการเผาผลาญได้แรงกว่าเดิมขึ้นครับ3ที่3ลังนะ เตรียมพร้อม Open Fire เจอหน่วย Air Strike หน่อยครับ <laughs> การจู่โจมจากฟากฟ้าด้วยมังกรของเราเองนะฮะภาษาสมัยใหม่เรียกว่า Air Strike ครับแต่ภาษาโบราณเรียกว่า Dragon Strike แล้วเราคงต้องการการ์ด buff ที่มีประสิทธิภาพแล้วล่ะ Force คงจะไม่มังกรม็อบไม่ใช่ซอสคือถูกต้องครับ Royal Decree ได้ buff มังกรเพิ่มจะดีมากเลยเนี่ยแต่น่าจะอันนี้ไม่นะครับโอเคเงินหมดแล้วครับไม่สามารถที่จะ Decree ต่อได้แล้วก็ต้องเป็น Double HP แล้วกันให้กับทหารเราครับเอาไว้สู้กับพวกเวทมนต์ไงมันแข็งแกร่งใช่ไหมล่ะ มันต้องเจอเราอึดสู้ครับแล้วมันก็มาอีกแล้ว Air Strike ทำงานแล้วลอกแรก แล้วลอกสองนี่คือ <laughs> เหลืออยู่ติ่งเดียว <laughs> ดีมาก Air Strike โอ้โหเป็นไงล่ะ ดูเดือดมังกรดูเดือด Offering ครับผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้สุสานแล้วแหละมันเล่นได้เพียงแค่ตัวจอมเวทอ่ะเราก็ต้องลาก่อนไปครับอาจจะเอาเป็น shield ไปเสริมแม่ทัพต่อ Sacrifice ยังก่อนเพิ่ม buff เพิ่ม damage ต่อไป30นะครับเงินหมดแล้วเอาละ <laughs> เงินไม่ค่อยมีเลยเนี่ย อุ้ย อิ่มอะไรกัน และในเวลาเพียงแค่สั้นๆเราก็สามารถเผด็จศึกพวก King of Blood ได้ราชาเลือดตายซะ Sacrifice Demon Altar สุสานเอาเป็นสุสานมาแล้วกันนะครับเพราะร้านค้าก็มาด้วยร้านค้าเงินไม่มีในการซื้อไพ่แล้วอะ ลาก่อนครับเราจะเอาสุสานวางหน้าม็อบแล้วเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยเราจะเสียสละสุสานไปครับเพื่อทำให้มังกรได้รับ buff เพิ่มมันเองบึ้ม1 209ตัวอุ้ยแล้วลอก2เหลือ30ตัว29และหมดสิ้นไปครับ เตรียมตัวเผชิญหน้าม็อบชิลก็ต้องเป็นชิลต่อครับเพื่อ buff ให้ตัวกับแม่ทัพมันเอง นี่ Demon อีกแล้วงั้นเหรอมาเลย อิมหายกรวกเลยวุ้ม <laughs> งานนี้กินนิ่มเลยครับ แสดงว่าบอสคือราชาเวทมนต์ไหม อิม เหมือนเกมมันรู้ว่าเราต่อกรกับอะไรยากก็เลยจับคู่แม่เราสู้อย่างเงี้ยงั้นแบบนี้ Sacrifice ลาก่อนเวทมนต์ครับไม่เอาแล้วเหลือสุสานเอาไว้นะฮะซึ่งอิมขายทิ้งไปเช่นกันเลยครับที่เหลือสุสานไว้เพราะว่าเดี๋ยวให้ม็อบเกิดใหม่สู้กับเวทมนต์ไงมันน่าจะตึงอยู่นะเนี่ย และด้วยพลังของมังกรคะนองเดชเราครับส่งผลให้ศัตรูนี่จาก300ตัวหรือ200กว่าตัวในเวลาอันสั้นน่ะแต่บอสโดนไฟมังกรเพียงแค่นิดเดียวเองอ่ะ ถามว่า Warlord ของเราครับ buff กลุ่มก้อนแบบนี้ก็ easy ในการต่อสู้นะสิ เรียบร้อยครับเราสามารถเอาชนะไอ้เบือกนี่ได้ครับผมตอนแรกคิดว่าไม่ไหวด้วยซ้ำนะครับแต่กันนั้นเนี่ยเกมพลิกครับชนะได้ จบครับความยาก King 3นะเลเวลเรา up เลย ครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมครับสำหรับ 9 Kings ในวันนี้เป็นไงบ้างฮะเพิ่งผ่านมังกรเรานะครับสะใจหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกด like Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงในกษัตริย์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างรอดูกันละกันนะครับนี่ไปก่อนครับผม